เชื้อมาเนี่ยก็คือแบบ ตอนแรกก็รู้สึกท้อนะครับผม แต่คือหลังๆมาก็ มีกำลังใจขึ้นมาก็คือแบบว่าอยากจะสู้เพื่อพ่อเพื่อแม่ ก็คือแบบว่า ไม่อยากจะทำงานก็คือแย่จนชนิดที่ว่าแบบ คิดจะฆ่าตัวตายก็มีเหมือนกัน เราก็กลัวสังคมเปิ้นไม่ยอมรับเรา ตอนแรกก็คือไม่อยากจะไปมาหาสู่เพื่อนฝูงเลยก็คืออายมากเลยเนี่ยเพราะว่าเราทรุดมากเลย
ลุงคิดว่า คงจะไม่มีวันนี้อีกแล้วเพราะว่าตอนที่แกอยู่โรงพยาบาลเนี่ยโอ้สภาพแกเนี่ยแย่เหลือเกินตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลเขามีอาการแย่มากเลยนะครับแย่แบบว่าชนิดที่ว่ากินกินอะไรไม่ได้เลยครับทานอะไรไม่ได้เลยคุณหมอบอกว่าไม่ต้องช่วยเขาหรือว่าจะให้ช่วยอย่างเงี้ย ลุงก็บอกว่าเออก็ปล่อยให้เขาไปสบายว่าไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็สงสารเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะครับได้แต่สงสารอย่างเดียว
มีพ่อมีแม่คอยเป็นกำลังใจก็คือตอนนั้นนี่คือบัลไล่แบบล่ำได้ออกบ้านไปไหนครับอยู่เฉพาะที่บ้านอย่างเดียว มาเจอกับอาอาจารย์กรรณิกาครับเพื่อนได้โทรมาครับผมว่าเออตอนนี้อาจารย์มีอาหารเสริมเนอร์ มันน่าจะลองกินดูบอเพราะว่าตัวยา อาหารเสริมตัวนี้ มันบ่ใจเป็นเป็นยาฝรั่งเป็นคล้ายๆแบบสมุนไพรครับผมเพื่อนบอกว่ามันบ่มี ฤทธิ์ข้างเคียงกับยาต้านก็คือเออโอเคครับตอนแรกอาจารย์ก็แนะนำบอกว่าทานเช้ากลางวันเย็น มื้อละเม็ด ครับผมแล้วก็พอ อ่าวันที่ห้าก็คือมื้อละสองเม็ดเช้าเย็นครับผม เช้าเย็นมาประมาณสามวันก็คือหนึ่งอาทิตย์ หลังหนึ่งอาทิตย์ก็คือทานวันละสองเม็ดเช้ากลางวันเย็น สามมื้อครับผม ก็ตอนแรกๆก็เริ่มกินปุ๊บก็รู้สึกว่า กินข้าวลำนอนหลับ ก็เลยเออมันดีนี่ ก็เลยโทรบอกอาจารย์เนาะว่าโอ้อาจารย์ อาหารเสริมนี่ดีเนาะ ก็เลยบอกว่าโอ้กินแล้วมันนอนหลับกินข้าวลำลองไปชั่งน้ำหนักน้ำหนักก็ขึ้นสองกิโลอะครับ ก็เลยดีใจกินได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม พอเตื้อแรกนั้นไปชั่งมีอยู่สี่สิบสอง แล้วก็พอกินได้หนึ่งอาทิตย์ปุ๊บขึ้นมาเป็นสี่สิบสี่ แล้วก็ พอขวดที่สามปุ๊บนี่ ไปชั่งแหมครั้งหนึ่งก็มีสี่สิบสี่จุดหก ครับผมน้ำหนักขึ้นมาแหมจุดหก
ปกติเก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นสามโมงเย็นนี่อ่อนเพลีย ชนิดว่าเพียบละต่อให้มีออเดอร์เข้ามาแค่ไหนจะให้เอาเงินมากองแค่ไหนไม่ไหวแล้วค่ะขอนอนก่อนหมดแรงแล้วหมดแบตเตอรี่หมดแล้วนะคะแต่ตั้งแต่ทานอาหารเสริมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ถึงสองทุ่มสบายสบายมารอมาเลยออเดอร์มาแค่ไหน รับได้เสมอสู้ได้เสมอนะ
กินปุ๊บผิวขึ้น หน้าหน้าเด้งเมื่อก่อนนี้แก้มจะตอบครับผมตอนนี้หน้าหน้าขึ้นดีมากเลยครับ เมื่อก่อนนี่เวลาโดนยุงกัดปุ๊บนี่จะเริ่มถ้าเก๋าปุ๊บจะเป็นแผล ตอนนี้นี่จะบ่มีแผล แล้วก็หน้านี่รู้สึกว่ามันจะใสขึ้นเวลาเราอาบน้ำนี่เราลูบนี่เราจะหูเลยครับมันจะเนียนขึ้นแล้วมันแก้มมันจะเต็มขึ้นครับผม พอมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปุ๊บก็ว่าเออ เราก็เหมือนคนปกติแล้วนี่หว่าอ่ะเราว่าเออเราเหมือนกับแบบว่าเราไม่ใช่ผู้ติดเชื้อแล้วเหมือนว่าเราเหมือนเป็นคนปกติเลยทุกอย่างเราก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับอย่างเมื่อก่อนนี่เรายังห้ามสภาพเราบ่ได้ว่า ผอมแล้วก็ดำตัวเนี่ยไปไหนมาไหนนี่ยังบกล้าบกล้าพบปะใคร ตั้งแต่ ครอบครัวรู้ว่าผมติดเชื้อเนี่ยเปิ้นก็บ่ได้รังเกียจนะครับผมก็คืออยู่ร่วมด้วยกันมาอยู่ตลอดเลยเวลาไปนอนโรงพยาบาลพวกก็จะไปเฝ้าไปดูแลพาดกันไปดูแล ตอนเย็นพี่พี่เคยก็ไปดูแลพี่สาวก็ไป กลางวันมาก็พาดแม่ไปเฝ้าอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบเออเราก็เลยมีกำลังใจว่าเออครอบครัวเราไม่ได้รังเกียจเราตอนแรกๆนี่ก็คือนึกถึงครอบครัวก่อน เพราะว่าครอบครัวเราเปิ้นยอมรับเราได้ เพื่อนร่วมงานก็ยอมรับเราได้ก็คืออยู่ร่วมกันกินอย่างก็กินด้วยกันอยู่ด้วยกันปกติก็คือบ่มีปัญหาอย่างครับผม
ตอนนี้เขาดีขึ้นมากเลยครับก็ผิดหูผิดตาเลยครับตอนนี้เขาสบายดีทุกอย่างทำงานได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงพ่อเขาเป็นเสาหลักของบ้านที่นี่นะครับ
เพราะฉะนั้นคนอื่นๆก็มีส่วนนะคะในการที่ได้รับรายได้นะคะได้รับเงินจากการที่น้องนัทนะคะหรือว่าคุณนัทนี่ได้จ้างเข้ามาทำงานเพิ่มขึ้นในโรงงานเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือคนเพียงคนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เพียงคนคนนั้นชีวิตเดียวแต่ยังมีโอกาสได้ช่วยคนรอบด้านรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเต้าหรือคนงานในโรงงานที่ทำให้มีกำลังในการที่จะทำรายได้เพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอาหารเสริมตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จึงเป็นสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้รอบด้านนะคะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้เพื่อนๆที่เป็นผู้ติดเชื้อตัวกันเนี่ยนะครับ ถ้าเปิ้ลมีโอกาสได้รับ capsule ตัวนี้เนี่ย ถ้าเปิ้ลดีขึ้นเนี่ยผมก็ยินดีช่วยเปิ้ลจะแนะนำให้เปิ้ลได้กินเพราะว่า capsule ตัวนี้นี่กินแล้วดีมาก เพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมที่แบบว่า ต้องทดลองด้วยตัวเองอะครับ เพราะว่าผมเจอมาแล้วเนี่ย ก็คือกินแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากเลยครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆ ที่เป็นผู้ติดเชื้อด้วยกันเนี่ย อย่าเพิ่งท้อ ให้ดูเอาตัวอย่างผมนี่ว่า ตอนแรกผมก็คิดท้อเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่า เราบ่ต้องไปท้อแล้ว เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันเลือกเกิดมาได้ เพราะว่าเรา คิดว่าเราเป็นโรคตัวนี้เนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเราเป็นคนที่โชคร้าย แต่ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นว่าเราคิดว่าเออเราเป็นผู้โชคดี ที่แบบว่าเออเราได้มาเจอคุณหมอ เจออาจารย์ด็อกเตอร์ พิเชษฐ์แล้วก็เราได้มาเจอ capsule ตัวนี้ เปิ้นได้ให้โอกาสเราได้มาลองกิน ขอให้เพื่อนๆ บ่ต้องท้อ สู้ต่อไป ก็คือบางคนนี่แบบว่า หมดกำลังใจ แต่ขอบอกให้เพื่อนๆว่าบ่ต้องหมดกำลังใจ ขอให้สู้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ ถ้ามีอย่างก็จะคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดครับผม ขอบคุณครับ
ใช้เวลาแค่สองอาทิตย์ รู้สึก ดีขึ้นทุกคนนะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็แต่ละคนก็กินได้นอนหลับสุขภาพกายสุขภาพใจสบายเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นการยืนยันสิ่งที่เราเคยเจอ แล้วผลงานวิทยาศาสตร์ของเรา capsule ที่เราพวกเรากินเนี่ยครับการทดลองของเราเนี่ย มันเพิ่มเม็ดเลือดขาวที่ร่างกายของเราขาดไปจากการติดเชื้อ เขาพบว่า พอติดเชื้อปั๊บ ซี ดี โฟร์ ก็ลดใช่ไหมเพราะ ซี ดี โฟร์ นี่ก็คือเซลล์ที่จะไปสร้างภูมิต้านทานให้กับเรานะ พอภูมิต้านทานมันลด มันก็ติดเชื้ออื่นง่ายนะครับ เเขาพบว่าไอ้ ซี ดี โฟร์ เนี่ยมันเป็นเม็ดเลือดขาวอยู่สี่ตัว นะ จากสองปีที่ผ่านมาเขามั่นใจว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ย ไอ้สี่ตัว ซี ดี โฟร์ ที่ลดลงไปมากที่สุดคือ th สิบเจ็ด capsule ที่พวกเรากิน คนปกติธรรมดาเลยนะ กินอยู่สี่ capsule ต่อวัน วันที่สิบห้าเนี่ยไอตัว th สิบเจ็ด เนี่ยมันเพิ่มขึ้นห้าเท่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มันสิ่งที่เราขาดไป capsule นี้กำลังสร้างให้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจะไม่ไม่แปลกใจเลยว่าเราจะดีขึ้นแน่นอน มันสิ่งที่เราบอกได้ก็คือว่ากินไปแล้วนะฮะ capsule เนี่ยจะเพิ่มชีวิต ให้กับเวลา คือคุณภาพชีวิต เพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิต และเนรมิตชีวิตให้ใหม่ คือเพิ่ม ที่เรามีอยู่เวลาที่เรามีอยู่คุณภาพชีวิตดีขึ้น ที่เราควรจะอยู่สักสามสิบปีอาจลากยาวแล้วล่ะนะ แล้วก็เนรมิตชีวิตใหม่อย่างที่พวกเราประสบกันนะคุณภาพชีวิตเริ่มดีขึ้นแล้วจะดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับ หลายปีที่ผ่านมาได้มีความพยายามที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ Operation bim ให้สามารถสร้าง th สิบเจ็ด เพื่อดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะแล้วเราก็ทำได้สำเร็จเราได้มีการสรุปผลการทดสอบและการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เมื่อวันที่ หก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับว่าใช้ได้ผลปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนะครับ แล้วเราก็มีการพูดต่อไปว่า เรามีการศึกษา th สิบเจ็ด เพิ่มเติมแล้วก็พบว่า th สิบเจ็ด เนี่ยคือส่วนที่พร่องไปในกลุ่มผู้ป่วย HIV นะครับผู้ที่ติดเชื้อ HIV แล้ว เราก็บอกว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับเราที่จะต้องขยายความรู้ประสบการณ์ของเราเพื่อไปดูแลสุขภาพของผู้ป่วย HIV ด้วย เพราะมิฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเราจะไม่มีวิญญาณของนักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ผมก็เรียนว่าปัจจุบันนี้เราได้ทำแล้วครับแล้วได้มีการพัฒนาสูตรนั้นออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วมีการขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรียบร้อย แล้วก็มีโครงการวางแผนว่าจะได้มีการทดสอบในกลุ่มผู้ติดเชื้อจำนวนมาก นับพันคนขึ้นไปจะทำเป็นโครงการใหญ่ระดับประชาตินะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้สรุปผลออกมาชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับนะมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก ในระหว่างที่เราเตรียมแผนเตรียมการตรงนี้ก็มีผู้ป่วย HIV ผู้ติดเชื้อ HIV หลายคน ก็อยากจะบอกว่าขอเข้ามาลองใช้ดูนะ ผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วเมื่อเขาอยากจะใช้เขาย่อมจะไปซื้อหาซื้อได้เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นการผิด จริยธรรมอย่างไรถ้าหากเราจะให้เขาใช้นะฮะซึ่งก็ใช้เป็นอาหารเนี่ยแหละครับ เราโดยที่เราไม่ได้เคลมอะไรเขาอยากจะใช้เราก็อยากจะรู้ว่า เราใช้แล้วเป็นเช่นไร เพื่อที่เราจะได้เอาประสบการณ์เหล่านี้มาใช้ปรับปรุงและแก้ไข ในการวิจัยพัฒนาในโครงการใหญ่ของเราต่อไปนะครับ สิ่งที่เราได้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับซึ่งท่านจะได้ชมจากนี้ไปนะครับอีกหลายรายการ ผมอยากจะเรียนว่าขณะนี้เรามีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมานี้จะมีประโยชน์หลายๆส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งสำหรับผู้ติดเชื้อ HIV แล้วมักจะมี สุขภาพที่ไม่ดีจากโรคฉวยโอกาสจากการติดเชื้อฉวยโอกาส เราจะพิสูจน์ว่าผู้ที่ติดเชื้อฉวยโอกาสแล้ว เชื้อฉวยโอกาสนั้นจะไม่ทำลายชีวิตเขานะครับโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ เสริมอาหารง่ายๆนี่แหละนะครับโดยการเพิ่ม th สิบเจ็ด โดยการเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที่ทำให้สุขภาพก็ดีขึ้น เราจะพิสูจน์ว่า ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ต้านไวรัสอยู่แล้วยาต้านไวรัสจากต่างประเทศ ใช้แล้วมีผลข้างเคียงอย่างไร ผลิตภัณฑ์ของเราจะช่วยลดผลข้างเคียงเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับซึ่งก็หมายความว่าเราก็จะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเหล่านี้ผู้ติดเชื้อเหล่านี้ซึ่งมีผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัส ก็ลดผลข้างเคียงไปจนกระทั่งมี สุขภาพเป็นปกติเหมือนคนไม่ติดอะไรเลย สิ่งที่เราอยากจะดูต่อไปก็คือว่าหลังจากทดสอบในวงกว้างแล้ว ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถใช้แทนยาต้านไวรัสที่เราต้องสั่งซื้อมาจากต่างประเทศหรือไม่ ข้อมูลเบื้องต้นมันบ่งว่าเป็นเช่นนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่ไปสรุปตรงนั้น เราก็ต้องรอให้วิทยาศาสตร์สากลที่เรากำลังทำนะฮะพิสูจน์ตัวเองนะภายในปีนี้นะครับ เราก็จะสามารถสรุปได้บางส่วนแล้วเราก็เชื่อว่าท่านผู้ชมคงได้ติดตามรายการนี้ถ้าท่านมีวิญญาณนักวิทยาศาสตร์หรืออยากจะมีความรู้ว่าโอเคเราพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้อย่างไรท่านก็ติดตามชมของเราไปเรื่อยๆนะครับรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ติดตามผลการวิจัยพัฒนาของเราในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบนะครับ ในท้ายรายการ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมได้มีการพูดถึงสโลแกนผลิตภัณฑ์ Operation bim ว่า ผลิตภัณฑ์นี้ ได้เพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยมะเร็งได้สำเร็จนะครับ แล้วเราก็บอกว่า วันนี้ เราก็จะขยายสโลแกนนั้นไปถึงกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV นะครับเราก็เชื่อว่า ผลิตภัณฑ์ของเรา จะสามารถ ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อ HIV คือเพิ่ม ชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่ให้กับผู้ติดเชื้อ HIV ได้อย่างในวงกว้างต่อไปแน่นอน